สวัสดีค่ะ Madam Kapi Tanner วันนี้ ยังไม่บอกว่าเป็นอะไรนะคะ ทำขนาดผ้า ยาวเนี่ยค่ะ สามสิบหกเซนติเมตร กว้าง สี่สิบสองเซนติเมตรนะคะ ทีนี้เราก็จะวัดจากขอบนี้ เอาทางนี้ก็แล้วกันนะคะ ขอบนี้ถึงตรงนี้แปดเซน ทางนี้ถึงตรงนี้แปดเซน แล้วก็ หาเศษผ้า อันนี้ก็เป็นเศษผ้านะคะ เศษผ้าที่เหลือจากที่เราตัดเย็บแล้ว แล้วก็เก็บเอาไว้ ก็หาเศษผ้ามาแต่ง แต่งเพื่อจะทำสิ่งนี้แหละค่ะ มาดามยังไม่บอกว่าทำอะไร นะคะ นี่มาดามก็เย็บรอไว้แล้วนะ ดูออกหรือยังคะว่าเป็นอะไร ยังนะคะ ใจเย็นๆ มาดามจะเย็บต่อเลยค่ะ ต้องตัดไปก่อน เพื่อความ แน่นหนาของเรา จริงๆแล้วมันต้องมีผ้า ผ้ากุ้นสำเร็จรูปแต่มาดามไม่มี มาดามก็เลยเอาเศษผ้ามาแต่งสีดำนะคะ หาผ้าสีดำมาแต่ง นี่แล้วก็จะเย็บ อยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็ประดิษฐ์ประดอยได้ค่ะ ตอนนี้เขา ใกล้จะได้เปิดประเทศแล้วนะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ทีนี้ก็ปิดต่อไปอีก ประท้วงกันใหญ่เลยคราวนี้ <sighs> มัน มันไม่ได้หายไปนะคะ อีโรคนี้มันไม่ได้หายไปเลย มันอยู่กับเรานี่แหละตลอดใกล้ๆนี่แหละ ฉีดยาแล้วก็ยังไม่วางใจนะคะ ไม่ใช่ว่าวางใจนะ ยังค่ะ ยัง ยัง ยังอยู่ ก็ดูมาดามไปก่อนก็แล้วกัน ความแน่ใจ มาดามก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าอนาคตจะเป็นยังไง มันใกล้ตัวมาทุกทีนะคะ อีโรคเนี้ย ถ้าใครมีผ้าสวย ผ้าเศษผ้าสวยๆ เอามาต่อมาแต่ง จะสวยมากเลยค่ะ อันนี้ มาดามก็เป็นผ้า ผ้าเศษที่เหลือนะคะ มาดามก็เก็บมาแต่งให้ เพื่อให้น้องๆได้ดูกันว่า เออ เราจะทำอะไรได้บ้าง จากเศษผ้าที่เราเหลือไว้ เราเก็บไว้ค่ะ ไม่เอาทิ้ง ถ้าเป็นผ้าไหมจะสวยมากนะคะ ถ้าเป็นผ้าไหม เราสามารถทำขายได้เลย อันนี้ไม่ได้ทำขายค่ะ ทำให้ เพื่อนๆน้องๆดู ผู้ชายก็ดูได้นะคะ ไม่ใช่ดูได้แต่ผู้หญิง ผู้ชายก็ดูได้ค่ะ เพราะผู้ชายก็ใช้เหมือนกันนะคะ ไอ้สิ่งเนี้ยผู้ชายก็ใช้เหมือนกัน ไม่ใช่ผู้หญิงใช้ ถ้าคนไหนทำงานเกี่ยวกับบริการนี่ก็จะเจอเลยแหละค่ะ ว่าสิ่งนี้มันมีจริง แต่แล้วแต่จะเป็นรูปแบบของ ของที่ไหนนะคะ ตรงนี้มันจะหนานิดหนึ่งเพราะ มาดามเย็บตรงนี้มันจะจบแล้วค่ะ มาดามเย็บให้ดูตั้งแต่แรกแล้วมันจะ ช้ามากเลย มันก็จะใช้เวลาตั้งยี่สิบกว่านาที มาดามก็ ลัดเลาะเอาตอนใกล้จะจบเลยก็แล้วกัน เพราะมันทำเหมือนกันทุกขั้นตอนนะคะ เอาผ้ามาแต่ง เย็บ ต่อกัน ทาบกัน เราอยู่บ้านนอกก็ไม่ได้ใช้ค่ะ แต่ว่ามันก็มีเหมือนกันแหละ ไม่ใช่ไม่มี แต่เราก็ไม่ได้ สรรหาซื้อมาใช้นะคะ ข้างนี้เราจะปิดเลยค่ะ ปิดตายไปเลย ไม่มีทางออก มันจะมีออกอยู่ สองช่องทาง มาดามเย็บไปดูก็จะบอกว่ามันคืออะไรนะคะ นี่มันหนาก็เลย ค่อยๆมานิดหนึ่ง อืม เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว นี่ก็จะเฉลยแล้วค่ะว่ามันเป็นอะไร ใครทายถูกก็จะให้อันนี้ไปเลย นี่ค่ะ แทนแทนแทน แทนแทนแทน ไม่ใช่ปลอกหมอนนะคะ น้องๆ หลานๆ ไม่ใช่ปลอกหมอนนะคะ มาดามก็จะแต่งด้วยริบบิ้นอีกทีอีกอันหนึ่ง เพื่อความสวยงามของ อันนี้ นี่ค่ะ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ ข้างนี้มันก็จะเป็นนี่ค่ะ มี จูจีปิดได้เปิดได้ มันก็จะคือ ตัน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  ตรงนี้ก็เป็นช่อง เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็ออกไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะ กล่องกระดาษทิชชู่ นะคะ ตรงนี้ จูจีก็จะปิดกัน นี่ กล่องมันจะไม่หลุดออกไป นี่ค่ะ กล่องกระดาษทิชชู่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ Madam Kapi Tanner ขอบคุณค่ะ